ทำความเคารพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ทั้งหมด ตรง ยกอกครับ ผมว่าที่พันตำรวจโทประเสริฐ นภัทรลุงสารวัตรฝ่ายรายการหนึ่งกองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 7พร้อมด้วย รองผู้บังคับการรองผู้บังคับการ ผู้กำกับการประชุมรับมอบนโยบายการบริหารราชการตำรวจภูธรภาค 7ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จำนวน 197 นายครับ
ครับ
เป็นกลุ่มกอง
ท่านรองผู้บัญชาการ ท่านรองผู้บังคับการผู้บังคับการ และหัวหน้าสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค 7ลาสอบงานและตรวจสอบงานคงเหลือผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 195 นาย ประชุมพร้อมขออนุญาตเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมครับ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งให้ประชุมทราบเรียนเชิญท่านผู้การครับ
ขอบคุณครับ ทั้งฝ่ายบริการ แล้ว ก็เพราะว่าเราเพิ่งรับมอบนโยบายจากผบ.ตร.แล้วนะครับต่อกับท่านรองผู้การ ที่ได้เลื่อนตำแหน่งเลิกนิมิตหมายที่ดี ที่ผมจะให้ท่านรองผู้การหน้างาน มอบแนวทางการตรซึ่งเราได้รับฟัง ในวันที่เต็มที่ นะครับวิถีชีวิตการราชการมันไม่มีอะไรแน่นอนการประชุมเปิดประชุมวันนี้ถือว่าเป็นการประชุมในรอบที่เราเดือนนี้และจะไม่มีการประชุม บริหารอยู่แล้วผู้การได้มาร่วมทำงานพวกเราซึ่งส่วนใหญ่ก็มักคุ้น เห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วนะเหมือนว่าเราอยู่แบบพี่เพื่อนน้อง อยู่แบบ พี่เพื่อนอยู่แบบเพื่อนฝูงพี่เพื่อนน้อง นะครับอยู่แบบเพื่อนฝูงก็ขอบคุณและก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับวันนี้ท่านรองที่การคนที่เว้นก็คือท่านรองอุทัยรับผิดชอบงานกฎหมายและคดีครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับเพื่อนฝ่ายในการเข้าสู่วาระครับ
ครับต่อไปการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก ท่านพลตำรวจตรี จักรกฤษ เครือสุนทรวานิช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมตำแหน่งเดิม เลขานุการตำรวจแห่งชาติ ท่านพลตำรวจตรี นรเศรษฐ์ สุวรรณนิกาผู้บังคับการ กฎหมายและคดี ตำแหน่งเดิม รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว3ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีตำแหน่งเดิมการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี
ครับก็ น้องๆสี่ท่านนะครับได้เข้ามาสู่
อันนี้ก็ปีที่5แล้วเพราะฉะนั้น ภูธรภาค 7เนี่ย ผมมารับตำแหน่งก็มีความยินดี คงจะได้ทำงานร่วมกันเป็น ที่ยอมรับนะครับสำหรับภาค 7เนี่ยผมก็ได้ยิน กิตติศักดิ์ชื่อเสียงมาโดยตลอดนะครับตอนอยู่ภาค 6ก็ระดับตับฟังอยู่นะครับท่านผู้บัญชาการก็มีความเข้มแข็งนะครับการปฏิบัติงานการอะไรต่างๆนะครับ